สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stock Signal ครับ วันนี้เนี่ยผมนะครับผมแล้วก็พี่เอกเนี่ยกลับมาเจอท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีหัวข้อหลากหลายอย่างเลยครับที่อยากจะมาพูดคุยกันกับท่านผู้ชมนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยอ่าผมให้ยกให้พี่เอกก่อนดีกว่าว่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีครับพี่เอก
ได้ครับ
<chuckles>
เราผลัดกันเป็นผู้ดำเนินรายการแล้วกันนะ
ครับ
เพราะมีสองช่วงครับผู้ชมครับ
ครับ <chuckles> ผัดๆกัน <chuckles>
ช่วงแรกอ่าจะเป็นน้องภูมิเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนครับ ของทีมน้องภูมิก็จะเป็นการวิเคราะห์ภาพเศรษฐกิจนะ วันนี้ก็มีเตรียมข้อมูลมาครับ ก็จะเป็นในฝั่งสหรัฐอเมริกาครับ
ใช่ครับ
ซึ่งก็คิดว่าตลาดตอนนี้มันอยู่ในช่วงความผันผวนนะภูมินะ เพราะหลังๆก็เริ่มมีการปรับตัวลงมาแล้ว
ใช่ครับ
แน่นอนครับว่าเวลาการปรับตัวลงมาตรงนี้เราควรจะต้องมามอง แล้วก็วิเคราะห์ว่าสาเหตุนะที่ทำให้ตัวฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยตลาดหุ้นก็มีการปรับตัวลงมาเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราหยิบยกมาคือในฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ หรือว่าตัวเลข Retail Sale นะครับ หรือว่ายอดค้าปลีกนะออกมาเนี่ยตัวเลขเนี่ยดูค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ แต่พอมาดูไส้ในนะมันอาจจะยังเอ๊ะมันดูแล้วเนี่ยมันมันมันโตหรือเปล่านะเดี๋ยวภูมิมาให้คำตอบนะครับแล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยนะว่าไอ้ตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขค้าปลีกนะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามองไปอนาคตเนี่ยมันจะเป็นภาพอย่างไรนะซึ่งผมคิดว่ามันคงจะเชื่อมโยงนะต่อภาพในส่วนตัวภาพรวมเศรษฐกิจนะครับ อาจจะเชื่อมไปถึงในส่วนตัวภาพการลงทุนได้เหมือนกันนะครับอ่ะนะครับเชิญครับภูมิครับเป็นไงบ้างครับ ยอดค้าปลีกของสหรัฐอเมริกา
ครับอ่าก็อย่างที่เคยเรียนท่านผู้ชมไปนะครับผมที่ตัวเลขยอดค้าปลีกของสหรัฐเนี่ยที่ประกาศออกมาได้ประมาณสักสักพักหนึ่งแล้วสำหรับเดือนกันยายนที่ออกมาครับมันดีกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยนะครับผมซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยโอ้พอออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดก็มีการมีมุมมองเชิงบวกมากๆเลยแล้วกันนะครับผมต่อการบริโภคของสหรัฐเนี่ยแต่ว่าอันนี้เราอาจจะเป็นการออก paper นะครับผมมาเรียกว่ามาเตือนด้วยนะครับผมก็คือตัว paper เนี้ยเรียกว่าตัว Wealth Insight ครับผมเป็นเรียกว่าเป็นซีรีส์ใหม่เลยของทาง Wealth Research ของเรานะครับผมที่จะออกมาเป็นคล้ายๆกับเป็นการอ่า study ต่างๆครับผมที่มาแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังว่าเอ๊ะตอนนี้มีเรื่องอะไรน่าสนใจหรือมีเรื่องความรู้เชิงลึกอะไรบ้างที่อาจจะอยากเอามาแชร์ให้ท่านผู้ชมนะครับก็อย่างวันนี้ก็คือเป็นตัวเรื่องแรกเลยอย่างที่พี่เอกบอกครับว่าเป็นตัวเลือกของยอดค้าปลีกของสหรัฐครับอย่างที่หัวข้อที่เห็นในหน้าจอเลยที่มันบอกว่าตัวเลข Retail Sale เนี่ยอ่ะ Retail Consumption Divergence เนี่ยโอ้มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะกันอ่ะก็อย่างล่าสุดครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยตัวเลข
เดี๋ยวถามผมก่อน ว่าตัวเลขไอ้ค้าปลีกเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง
ครับ
นะในภาพเศรษฐกิจเนี่ยทำไมคนถึงเขาจับตาดูตัวเลขนี้กันครับคุณครับ
ครับ
มันแสดงถึงอะไรครับ
ครับอา ครับผม แน่นอนครับ ตัวเลขยอดค้าปลีกเนี่ย โอ้โฮ เราคงจะหนีไม่พ้นเลยกับการ คำว่าการบริโภค ใช่ไหมครับผม โดยเฉพาะการบริโภคในประเทศ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยทำไมถึงบอกว่าการบริโภคในประเทศเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ อาจจะเรียกว่าต่างจากบ้านเรานิดหนึ่ง เพราะบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เราอาจจะแบบ เฮ้ย การบริโภคในประเทศก็สำคัญ แต่ว่าอีกอันหนึ่ง อีกขาหนึ่งของเราก็คือการส่งออกด้วย ที่คนจะพูดว่า เฮ้ย การส่งออกแบบสำคัญนะ อย่างงู้นอย่างงี้ แต่ทำไมเวลาพอเราพูดถึงสหรัฐเนี่ย การ ส การบริโภคในประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผม เพราะว่า
อืม
ตัวสัดส่วนแล้วกัน เรียกว่าเป็นสัดส่วนเลยนะ สัดส่วนใน จี ดี พี หรือเศรษฐกิจของเขาเลยเนี่ยเกินครึ่งเลยนะครับผม มาจากการบริโภคในประเทศ
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดการบริโภคในประเทศ
อันนี้ไฮไลท์นะ
ใช่ครับผม
ใช่จำได้ที่ภูมิเคยพูดไปว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันมีตัวเลขหลักๆนะที่คนเขาดูกันคือตัวเลข
ถ้า ครับ
ไอ เอส เอ็ม ภาคการบริการ
ใช่ครับ
นะแล้วก็ตัวเลขไอ
ครับ
เอส เอ็ม เนี่ยภาคการผลิตนะครับถ้าดูสัดส่วนเนี่ยนะภาคการบริการเนี่ยนะปาเข้าไปเท่าไหร่นะภูมิ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมหรือเกินมากกว่านั้นนะ
เจ็ดอ่าประมาณเจ็ดสิบ ครับ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าตัวภาคบริการเนี่ยนะครับค่อนข้างจะโตดีมาต่อเนื่องนะภูมิเลยชี้ไปว่าเราจะมาเจาะวิเคราะห์นะครับในส่วนตัวไอเนี่ยครับภาคการบริการเนี่ยโดยดูจากส่วนตัวยอดค้าปลีกนี่แหละนะครับว่ารอบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอ่ะต่อเลยครับภูมิครับ
ใช่ครับผม ต้อง ต้องเรียกว่าการบริโภคนะครับ ผม <chuckles> นิดหนึ่งพี่เอกอ่า
อ่าครับ
โอเค ก็อันนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเลขที่ออกมาล่าสุดเนี่ย ที่มันดีกว่าคาดเนี่ย แต่เราจะตีความหมายไปว่าการบริโภคในประเทศของสหรัฐเนี่ยมันแข็งแกร่งจริงๆเนี่ย จะตีความอย่างนั้นยังไม่ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเรามาเจาะดูไส้ในครับ อย่างที่เมื่อกี้พี่เอกบอกไปแล้ว เราต้องดูถึงไส้ในเลยเนี่ย ที่ตัวเลขเนี่ยเวลามันเติบโตนะครับผม ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขล่าสุดที่ออกมา มันไปกระจุกตัวครับพี่เอก มันจะไปกระจุกตัวอยู่ในพวกของกลุ่มร้านค้าเบ็ดเตล็ด แล้วก็กลุ่มวัสดุก่อสร้าง รวมถึงพวกเสื้อผ้านะครับผม ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของปัจจัยทางฤดูกาลนะครับ ที่อย่างแรกเลยเนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยมันเป็นช่วงของการ back to school period เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจับจ่ายใช้สอยในการเปิดเทอมเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องมีอยู่แล้ว อย่างที่สองครับ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของการอยู่ในช่วง Hurricane Season ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเดือนกันยาเนี่ยเป็นช่วงพีคเลย ก็คือพูดง่ายๆคือพายุเนี่ยเข้าหนักที่สุดเนี่ยสำหรับ อืม อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นช่วงเดือนกันยายนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจับจ่ายใช้สอยในการซ่อมแซมบ้านต่างๆ หรือการต่อเติมเนี่ย อ่า มันมีจำ อ่า ต้องใช้ในเดือนกันยายนเสียส่วนใหญ่ และอีกเหตุผลหนึ่งคือการเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวครับพี่เอก ที่พอการเราช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย มันก็ต้องมีอะไรมาคอยแบบปกปิดร่างกายของเรามากขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าอากาศหนาวเนี่ย โอ้โฮ ถ้าไม่มีเสื้อผ้าอะไรเพิ่มขึ้นมาเลยก็อาจจะเรียกว่าอยู่ยากนิดหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเลยเนี่ยตัวเลขต่างๆของยอดค้าปลีกโดยเฉพาะในหมวดหมวดซื้อ หมวดหมู่เสื้อผ้าเนี่ยเลยโตค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผม ทีนี้ครับถ้าเกิดเรามาดูหมวดหมู่อื่นๆนะ โดยเฉพาะพวกสินค้าคงทนหรือสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยมันปรับตัวลงอย่างมีนัยเลย ก็เรียกว่าอันนี้เป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคและที่ค่อนข้างจะรัดกุมในการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม รวม อ่า แล้วก็สิ่งที่สองครับที่อยากจะมาแชร์อีกนิดนึงก็คือเรียกว่า นักลงทุนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะว่าตัวเลขค้าปลีกเนี่ยที่ปกติเราดูกันเนี่ยมันคือตัวเลขที่เรียกว่าเป็น seasonal adjustment แล้ว หรือคือการปรับตามฤดูกาลแล้วถูกไหมครับ ที่เมื่อกี้ผมอาจจะบอกว่าพูดเรื่องเป็นปัจจัยฤดูกาล แต่ปกติตัวเลขนี้มันแบบมันปรับตามฤดูกาลนี่ทำไมถึงยังมาพูดเรื่องปัจจัยทางฤดูกาลอีก ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าปัจจัยทางฤดูกาลเนี่ยปกติแล้วเนี่ยตัวเลขยอดค้าปลีกมันไม่สามารถขจัดออกไปได้หมด เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังอย่างเช่นที่เราอยู่ในช่วงของ Hurricane Season ใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าช่วงเนี้ย <clears throat> เรารู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วง Hurricane Season แต่เราคาดการณ์ได้ยากมากถึงตัวจำนวนพายุ เส้นทางของพายุ แล้วก็ความรุนแรงพายุแต่ละรอบใช่ไหมครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการขจัดหรือ seasonal adjustment เนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถขจัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวเนี้ยที่เราบอกเนี่ยการวิเคราะห์นะครับผมการเลขยอดค้าปลีกอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อการนำมาวิเคราะห์ว่าการบริโภคเนี่ยมันจะดีหรือเปล่า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยมีการดูตัวเลขอื่นๆประกอบด้วย ตอนนี้มีอยู่มาสัก สองถึงสาม อันที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับผมว่าตอนนี้มันชี้ชี้ไปในทางที่การบริโภคเนี่ยเริ่มละเริ่มมีทิศทางที่อ่อนแอแล้ว อย่างแรกเลยครับคือการเวลาการทำงานและค่าจ้างรายชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับพี่เอกที่มันมีทิศทางเนี่ยปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผม อย่างที่สองก็คือตัวเรื่องของอันนี้เป็น Index นะเป็น Index ของตัว Visa Spending Momentum ครับ อันเนี้ยมันจะชี้ให้
อันนี้มีรูปไหมมีรูปโชว์ไหมครับครู
อ่า อันนี้ อ่า ผมมีรูป อันนี้เดี๋ยวเอาให้ดูครับ อ่า โทษทีผม
อ่ารูปโชว์หน่อยครับอ่า
มัวแต่พูดลืม
จะเห็นภาพเลย
ลืมปรับรูปให้ดูเลย <chuckles> อ่า โอเค ไอตัว Visa Spending Momentum อันนี้ครับ รูปด้านซ้ายของผมนะครับ ที่ผมเอาเมาส์หมุนๆให้ดูเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดง หรือคือต่ำกว่า หนึ่งร้อย เนี่ยเรียกว่าเป็นโซนหดตัวแล้วกันนะครับผม
ครับ
ถ้าเกิดเราดูครับพี่เอก อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันอยู่ในโซนหดตัวเนี่ยมาสักพักแล้ว แล้วมันเป็นการหดตัวที่
อืม
รุนแรงมากขึ้นด้วยนะครับผม อย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูในอดีตเลยครับ ใน สิบ ปีที่ผ่านมาเรียกว่าทศวรรษเลยเนี่ยนะ ถ้าไม่นับรวมในช่วงของโควิดช็อคแล้วกันนะครับ เพราะว่าในตัวตอนเกิดโควิดเนี่ยแน่นอนครับ ทุกอย่างมันจะมีการเกิดการช็อกนะครับผม ทำให้ตัวเลขเนี่ยมันเหวี่ยงแน่นอน ถ้าเกิดเราตัดในช่วงนั้นออกไป โอ้โห ต้องเรียกว่าปัจจุบันครับพี่เอก ตัวเลขเนี่ยแย่ที่สุดหรือต่ำที่สุดเนี่ยต้องในช่วงในรอบ
อืม
สิบ ปีเลยนะครับผม สำหรับตัว Visa Spending Momentum แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ
ครับ
อันที่สามเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงมาถึงตัวของอัตราการผิดนัดชำระของสินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อผู้บริโภคครับ ที่มันสูงสุดในรอบ สิบสอง ปีเลย เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเลยคือเรียกว่าผู้บริโภคในทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเริ่มจะมีการอ่าชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วนะครับผมก็แสดงให้เห็นถึงปัญหาการบริโภคเนี่ยที่ไม่ค่อยจะดีแล้วเท่าไหร่ครับอ่าอันนี้ก็เป็นสรุปคร่าวๆแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยสนใจนะครับผมสำหรับรายละเอียดเนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถหาอ่านได้ใน
อืม อืม
paper เลยครับซึ่งอันเนี้ยที่จริงมีทาง Wealth Connect เนี่ยเรามีโพสต์ลงไปใน Wealth Connect แล้วตั้งแต่เช้าครับสามารถหาอ่านได้เลยนะครับ
อืมโอเคครับอันนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นภาพสรุปนะครับ
ครับ
แล้วก็ภูมิก็พยายามยกตัวอย่างว่า ถ้าเราจะดูเรื่องเกี่ยวกับตัวพวก consumption หรือว่ากำลังซื้อในประเทศนะครับ มันควรจะต้องมีดูอะไรบ้างนะครับ คงจะไม่ดูแต่ในส่วนของตัวยอดค้าปลีกอย่างเดียวนะ
ครับ
มันก็จะมีเขาเรียกว่าตัวภาพของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยครับ
ใช่ครับ
บางตัวที่เมื่อกี้ภูมิให้ดูไปละ สองสาม อันเนี่ยที่โชว์มาให้ดูนะอ่ะโดยสรุปเลยครับภูมิทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
กำลังมองว่ากำลังซื้อนะครับในช่วงไตรมาสสามเนี่ยดูเหมือนก็ยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ใช่ไหมในฝั่งอเมริกา
ครับ ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นทิศทาง อ่า พูดถึงยาวไปไตรมาส สี่ ดีกว่า อาจจะบอกได้ว่าตัวเลข
อ่าได้ไตรมาสสี่ไตรมาสสามไตรมาสสี่เลย
ตัวเลขในไตร ไตรมาส สาม เนี่ยที่ออกมาเนี่ย เดือน เจ็ด แปด เก้า ใช่ไหมครับ ออกมาเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันดีกว่าคาด ใช่ครับ ในช่วงนี้มันดี แต่ว่าในมุม มันน่าจะไม่สามารถรักษา Momentum ไปจนถึงไตรมาส สี่ ได้ พูดง่าย ๆ คือไตรมาส สี่ เนี่ย ตอนเนี้ยตลาดเนี่ยทำ forecast ไว้ประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราก็มองว่าน่าจะ อาจจะมีแนวโน้มที่มี downside ได้ครับพี่เอก
อืมโอเคครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวเรื่องแรกแล้วกันนะครับ
ครับ
ในส่วนตัวภาพเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอเมริกานะ
ครับ
แต่พี่คิดว่าตอนนี้เหมือนคนก็กำลังจะจับตากันนะครับผู้ครับ ตอนนี้เนี่ยมาคุยกันเรื่อยๆแล้วนะก็คือธีมเรื่องตัว
ครับ
ยู เอส election นะครับผมว่าการเลือกตั้งในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับอ่ะนะครับ
อา ครับผม
เดี๋ยวก็ขออันนี้พูดหมดยังเดี๋ยวพี่ได้แชร์
ครับ
อันอื่นมา
อา โอเค เชิญเลยครับพี่เอก
อ่ะโอเคครับ อันนี้เรื่องที่สองเราครับ จะเป็นธีมเพย์นะครับ ที่วันนี้ผมผมอ่าคิดมาเนี่ยมันจะมีสามเรื่องด้วยกันนะแต่วันนี้เดี๋ยวขอหยิบยกมาภาพแรกก่อนนะเรื่องแรกคือธีมเพย์ก็คือ ยู เอส election นะครับ มันก็จะมีผลโพลนะการคาดการณ์นะครับทั้งหลายแหละคิดว่าเนี่ยมันคงจะเป็นการเชื่อมโยงไปสู่ของส่วนการธีมการลงทุนด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าทั้งนโยบายนะทั้งฝั่งทั้งทางพรรครีพับลิกันแล้วก็เดโมแครตเนี่ยมันก็จะมีนโยบายนะครับบางนโยบายอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ก็มีบางนโยบายที่แตกต่างกันนะครับผมคิดว่านี้เป็นจุดหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยกำลังจับตามองว่าใครกำลังขึ้นมานะครับใครกำลังจะได้เป็นประธานาธิบดีนะครับแล้วเสียงข้างมากนะทั้งสภาสูงสภาล่างมันจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
อันนี้เป็นภาพรวมที่จะเกิดขึ้นนะครับในเดือนหน้า แต่ผมคิดว่าตลาดตอนนี้กำลังพูดถึงนะแล้วก็จับตาแล้วผมคิดว่าในส่วนตัว strategy เนี่ยเดี๋ยวเราคงจะมีออกมานะครับในประเด็นเรื่องตัวเรื่อง
ครับ
ยู เอส election นะครับแต่วันนี้นะผมขอมาเกริ่นก่อนมาพูดก่อนแล้วกันนะคิดว่าภาพโดยรวมเนี่ยเท่าที่คุยทาง research เราเนี่ยนะครับมันก็จะมีประเด็นนะครับที่พูดถึงกันนะครับอ่ะมาเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวแชร์ก่อนนะพูดยาวๆเลยแชร์นิดนึงนะครับว่าพอดีก็นั่งดูครับนั่งหาข้อมูลดูแล้วก็มันจะมีประเด็นก็คือว่าอ้าวโอ้โหนี่ออกไปละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะมันจะมีเรื่องผลโพลครับผลโพลนะฮะผลโพลล่าสุด
ครับ อาล่าสุดเลยใช่ไหมครับพี่เอก ครับ
อะไรนะ
ผลโพลล่าสุดเลยที่เหมือนกับเป็นทางฝั่งของคุณทรัมป์เนี่ยเริ่มตีขึ้นมาใช่ไหมครับพี่เอก
ใช่ใช่อ่ะอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับใช้ตัว search นะในข้อมูลแล้วก็เป็นของทาง
ครับ
บี บี ซี นะครับ บี บี ซี เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย ยู เอส election poll นะผลโพลการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ย who is ahead คือว่าตอนนี้ใครกำลังนำนะระหว่างคุณแฮร์ริสแล้วก็คุณทรัมป์นะครับเอาเป็นว่าผลโพลล่าสุดนะครับจากเว็บไซต์นี้นะก็ตอนนี้ออกมาเนี่ยครับก็จะเป็นทางคุณกามาลาแฮร์ริสเนี่ยเหมือนนำอยู่ประมาณนิดเดียว
ครับ ครับ
นะถ้าเป็นนักนักแข่งกันเนี่ยโอ้โหแบบเบียดกันมากอะภูมินะ
ใช่ครับ ครับ <chuckles>
เฉียดฉิวมากตอนนี้เรียกว่า speed เนี่ยกำลังกำลังเข้าโค้งมาเนี่ยนะครับ
ครับ
โค้งเกือบเกือบโค้งสุดท้ายแล้วโอ้โหแบบนิดนึงนะทางคุณคามาลาแฮร์ริสเนี่ยนำทางคุณโดนัลด์ทรัมป์อยู่นิดเดียวนะครับแต่ถ้ามองจากฝั่งนะบูภูมิครับเขาจะมีฝั่งที่เป็นอะไรนะเกี่ยวกับตัวการอะไรนะที่เขาเรียกว่ามีผลโพลนะหรือว่าเป็นในส่วนตัวรับพนันเออร้านรับพนันนะฮะที่ที่ถูกกฎหมายแล้วกันนะปรากฏว่าคุณทรัมป์คุณทรัมป์คุณทรัมป์ตอนนี้เหมือนคนกำลัง
ครับผม ครับ ครับผม ครับอา
bet ในฝั่งคุณทรัมป์มากกว่าเหมือนกันโอ้นี้ก็ดูเหมือนจะข้อมูลจะแตกต่างกันนะซึ่งว่าตอนนี้ผมคิดว่าคะแนนเสียงนะทั้งสองค่ายเนี้ยกำลังค่อนข้างสูสีเลยนะและผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยนะครับโอ้โหตลาดก็คงจะดูไม่ออกหรอกนะว่าใครจะมานะใครจะนำ
ครับ เรียกว่าเดายากครับ
ชี้ชัดไปนะครับ ใช่ใช่แต่เหมือนว่าพอเริ่มสังเกตดูคือคะแนนทางคุณทรัมป์เนี่ยมันเริ่มตีตื้นขึ้นมาเนี่ยนะครับก็สังเกตดูครับว่าเริ่มเห็นนะทิศทางของกระแสเงินลงทุนครับทิศทางของในส่วนของตัวปัจจัยแล้วก็ภาพ sector หรือว่าที่มันเชื่อมโยงกับนโยบายที่คุณทรัมป์เขาได้โปรโปรมาในรอบก่อนโปรยมานะครับมีนโยบายอะไรบ้างอย่างเช่นนโยบายในเรื่องเกี่ยวกับตัวลดภาษีนิติบุคคลใช่ไหมครับมีนโยบายเกี่ยวกับในส่วนของตัวนะตัวบิตคอยใช่ไหมก็จะชูโรงในส่วนตัวบิตคอยนะครับแล้วก็มีนโยบายพวกกิจการในการค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเอาว่านโยบายหลักๆเนี่ยนะสามเรื่องที่ผมคิดดูเนี่ยมันก็คงจะเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับกับในส่วนของตัวหุ้นเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในเรื่องแรกนะอ่ะคราวนี้คำถามคือแล้วเราจะแล้วเราจะวางแผนยังไงนะถ้ามาธีมนี้นะถ้ามาธีมนี้นะครับเอาว่าใครนะใครจะมาก่อนนะซึ่งเมื่อกี้เรียนท่านผู้ชมไปว่าคนที่จะมานะหรือว่าคนที่จะได้เนี่ยตอนนี้คือตลาดเนี่ยยังค่อนข้างจะยังจับทางยากอยู่เพราะว่าคะแนนเสียงตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสูสีครับผมก็เลยคิดว่านะครับคงจะแบ่งเป็นลักษณะจะมีสองเงื่อนไขแล้วกันนะที่คิดว่าถ้ามาเนี่ยครับเราจะต้องจับตาอะไรบ้างนะครับเอาว่าถ้าเป็นฝั่งแรกก่อนคุณครับถ้าเป็นฝั่งที่เป็นทางคุณโดนัลด์ทรัมป์นะถ้ารอบนี้นะครับได้เสียงข้างมากนะแล้วก็ได้เสียงข้างมากเนี่ยทั้งสภาบนและสภาล่างเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าการผลักดันนโยบายต่างๆเนี่ยมันคงจะทำได้ง่ายนะครับแล้วก็จำได้ตอนหาเสียงนะทางคุณทรัมป์เนี่ยนะครับก็พูดถึงครับว่านโยบายที่เขาจะออกมาเนี่ยนโยบายเช่นอ่ะการอะไรนะการลดภาษีใช่ไหมคุณครับแล้วก็เมื่อกี้บอกไปกับตัวนโยบายกิจการทางการค้าโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้หุ้นที่มันเชื่อมโยงหุ้นที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมอ่ะดูชาร์ตกันนิดนึงนะฮะอันนี้ก็เชียร์ไปผมจำได้ว่าเชียร์ไปรอบก่อนนะทั้งคุณกู๊ดก็เชียร์นะครับผมก็เชียร์ในชาร์ตเทคนิคเนี่ยวันนี้อมตะนะครับปรับตัวขึ้นมานะราคา
ครับ ครับผม ภาษีน้ำ อาครับผม ครับ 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 ครับ
ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์แล้วนะครับก็ขึ้นมาตอนนี้เนี่ยโอ้โห high รอบที่แล้วเนี่ยยี่สิบเจ็ดบาทนะเป็นการ
ครับ
break high ขึ้นมาแล้ว ดับเบิลยู เอช เอ เป็นไงบ้างอ่ะลองดูสักหน่อยครับราคาหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ อ่ะเดี๋ยวยังไม่ขึ้นนิดหนึ่ง นะครับก็ขึ้นมาเหมือนกัน นะแต่เอาเป็นว่าถ้ามองถึงสองตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกในแง่ของตัวโมเมนตัมแล้วก็อิงกับในส่วนตัวฝั่ง research นะฮะที่เรากำลังบอกว่าถ้ามองกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเราขอเลือกคนที่คิดว่ากำไรไตรมาสสามเนี่ยน่าจะออกมาเนี่ยตัวเลขเติบโตได้โดดเด่นนะครับก็คงจะเป็นตัวอมตะวันนี้ก็ถือว่าราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมาได้ได้ค่อนข้างดีครับผมคิดว่าถ้าท่านผู้ชมนะตามรายการเราแล้วก็มีอยู่เนี่ยผมแนะนำเป็นการ
ครับ ครับ อาขออภัยครับ
run trend แล้วกันนะเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างขึ้นมาดีแต่ก็อย่าลืมครับว่าโอ้ผลโพลนะหรือว่า fact นะฮะหรือว่าผลลัพธ์เนี่ยใครจะเป็นประธานาธิบดีเนี่ยอันนี้ต้องตอบยากถ้าสมมติราคาหุ้นขึ้นไปนะอย่างอมตะเนี่ยครับผมให้แนวต้านที่ราคาสามสิบบาทหรือใกล้สามสิบบาทถ้าใครอยากจะล็อกกำไรบางส่วนนะครับก่อนที่จะมีผลเลือกตั้งอะไรต่างๆก็สามารถทำได้นะเพราะว่าผมคิดว่าอันนี้มันยังไม่มีความเรียกว่าเปอร์เซ็นต์นะที่ได้เนี่ยมันยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวประเด็นเรื่องเกี่ยวกับตัว ยู เอส election ครับ
ครับผม อา อันนี้ก็เรียกว่าเป็นธีมแรกและเป็นธีมใหญ่ที่ ท อ่า หลาย ๆ ท่านให้ความสนใจและจับตามองเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาตามกัน เพราะว่าอีกแค่ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์เท่านั้นเองที่จะถึงวันเลือกตั้งของสหรัฐนะครับผม ในต้นเดือนของพฤศจิกายน อา นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับพี่เอก เรียกว่าเป็นอีกข่าวสำคัญเลยแล้วกัน อยากเอามาพูดคุยกับท่านผู้ชมครับ สำหรับตัว ตัวเรื่องของตัว NVIDIA ที่บอกว่าจะมาลงทุนในประเทศไทยครับพี่เอก โอ้โฮ อันนี้ต้องถามพี่เอกเลยว่ามีใครจะได้ประโยชน์ หรือว่ามีใครจะเป็นยังไงบ้างไหมครับพี่
อ่าโอเคครับอ่านี่ก็วันนี้ก็เรามีประเด็นนี้นะครับแล้วก็คิดว่าอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ด้วยวันนี้โชว์หลาเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ประเด็นที่คงต้องพูดถึงกันนะครับแล้วก็วันนี้เรามีบทวิเคราะห์นะครับในประเด็นนี้นะครับที่ทางคุณณพลก็ก็เขียนมานะครับอ่าโอเคครับก็คือทาง
ครับ
NVIDIA นะครับซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ นะในฝั่งอเมริกานะครับเขาก็ประกาศนะครับว่าก็จะเข้ามานะครับลงทุนนะครับในบ้านเรานะครับ NVIDIA ทำอะไรนะฮะ NVIDIA เนี่ยก็คืออยู่ในหุ้นในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ นะเป็นบริษัทที่เขาพัฒนาพวกชิป นะแล้วก็พอพัฒนาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปจ้างพวกบริษัทต่างๆหรือว่าพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับก็ผลิตนะฮะอันนี้ก็เป็นในฝั่งตัวภาพของตัว
ครับ
NVIDIA นะครับเราเมื่อนี้ครับเราคิดว่าการพูดแบบนี้นะครับแล้วก็มาลงทุนแบบนี้นะครับโอ้โหแน่นอนนะคงจะมาบ้านเราด้วยนะครับคงจะเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างจะมีนัยสำคัญนะครับคราวนี้คำถามคือจะลงทุนแบบไหนนะไซส์การลงทุนเนี่ยจะขนาดไหนเนี่ยซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเขายังไม่ได้ประกาศมานะครับว่าเราจะเข้ามาบ้านเราแล้วจะลงทุนเนี่ยนะครับโปรเจกต์ขนาดนี้ในขนาดไหนนะครับเพียงแต่ว่าเราอิงครับกับในส่วนของตัวการประกาศของทาง NVIDIA เขารอบที่แล้วเนี่ยเขามีการไปลงทุนนะครับเพื่อนบ้านเราคุณครับนี่ไงสองประเทศนี้นะในฝั่งอินโดนีเซียนะครับแล้วก็มาเลเซียนะครับอันนี้ประกาศแล้วเนี่ยแล้วก็มีการประกาศไซส์การลงทุนเหมือนกันนะก็ค่อนข้างใหญ่นะครับโดยมูลค่าการลงทุนนะครับในฝั่งที่เป็นมาเลเซียเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหใหญ่เหมือนกันนะจำไม่ได้ว่าตัวเลขเท่าไหร่นะครับแต่คุณแบงค์เขาเขียนมานะครับในนี้นะนี่ฮะนี่แผนการลงทุนนะฮะเดี๋ยวนะ
ครับ
เนี่ย สี่ จุดสาม เท่าไหร่นะ อินโดนีเซีย สองร้อย ล้านเหรียญอ่านะครับ แล้วก็มีทางอะไรนะ ทางมาเลเซียเนี่ย สี่จุดสาม พันล้าน ว่าง่ายครับว่าโหก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ทางมุมมอง
ครับ
research เราครับ เราคิดว่าการลงทุนในรอบนี้นะถ้ามาบ้านเราเนี่ยนะครับไซส์การลงทุนเนี่ยนะครับอาจจะใกล้เคียงนะใกล้เคียงกับน่าจะเป็นอินโดนีเซียนะครับ ก็คงจะไซส์แบบประมาณสักหลักเป็นร้อยล้านแล้วกันนะครับ หลักเป็นร้อยล้านไม่อาจจะไม่ถึงพันล้าน
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทาง research เรานะครับมองนะครับ ก็น่าจะคงได้ประโยชน์แหละนะครับโอ้โหการลงทุนแบบนี้นะพวกกลุ่มที่ดินนะกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับคราวนี้นอกจากกลุ่มนี้แล้วนะครับทางคุณณพลก็ยังบอกว่าแล้วหุ้นที่ได้ประโยชน์อีกนะมันก็จะมีหุ้นอะไรบ้างนะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นหุ้นเกี่ยวกับข้องกับตัวพวกอย่างเช่นพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะอันนี้ก็เดลต้านะครับก็จะเป็นหุ้นที่คิดว่าคงจะได้ประโยชน์เหมือนกันนะเพราะอาจจะมีการอาจจะมีการเป็นจับมือพันธมิตรร่วมมือกันนะครับในการผลิตชิปอะไรต่างๆนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีตัวบริษัทเช่นตัว แอล ที เอส ใช่ไหมอันนี้ก็อยู่ในข่ายเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวธีมที่สองครับก็คือเรื่อง NVIDIA ที่จะเข้ามาลงทุนในบ้านเราครับ
ครับผม อา โอเคครับ เรียกว่า อา น่าสนใจมาก ๆ กันเลยทีเดียวครับผม เดี๋ยวมา ก่อนจะไปทางด้านเทคนิคครับพี่เอก ขอไปอีกธีมหนึ่งก่อนดีกว่า เพราะว่าวันนี้เนี่ยเหมือนเห็นพี่เอกเนี่ยเตรียมมาเหมือนกัน เป็นธีมของการท่องเที่ยวใช่ไหมพี่เอก
ได้ครับอ่ะหัวข้อนี้คือเราจะโต้คลื่นนะ
อาโต้คลื่น <chuckles>
โต้คลื่นจากกลุ่มท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการจัดงานครับ
ครับ ครับ <chuckles>
บี แอล เอส Tourism Day นะครับเราเชิญทางผู้บริหารจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็เชิญมานะครับแล้วก็เชิญมาหลายฝ่ายเลยนะครับแล้วก็ภาพรวมนะครับก็คิดว่าในส่วนตัวจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับในปีนี้นะแล้วก็คิดว่าคงจะเห็นการฟื้นตัวแหละนะครับภาพโดยรวมนะครับก็น่าจะเป็นอย่างนี้คงจะเป็นการปรับใจนะครับหนุนต่อในส่วนตัวธุรกิจท่องเที่ยวนะครับคราวนี้คำถามคือแล้วเราจะวางแผนยังไงราคาหุ้นท่องเที่ยวตอนนี้ถือว่ายังไม่ค่อย
ครับ ครับ
perform เท่าไหร่นะมันจะเป็นหุ้นตัวเอราวัณเซนเทลนะ เอ โอ ที อะไรต่างๆนะผมคิดว่าตอนนี้เหมือนกำลังมองว่าเป็นโอกาสครับเพราะว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วงที่เป็นใกล้ๆแล้ว High Season ละช่วงปลายปี
ครับ
นะครับผมคิดว่ากลุ่มท่องเที่ยวก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะที่อาจจะได้เห็นภาพนะของการฟื้นตัวลองไปเช็คดูครับไปดูภาพในอดีตได้ครับเวลาช่วงปลายปลายปีนะครับหุ้นท่องเที่ยวเนี่ยนะครับมักจะเห็นภาพของการฟื้นตัวแล้วก็กลับมาได้ดีโดยเฉพาะภาพรวมนะครับอย่างที่คุณเกลเขียนมาวันนี้นะบอกว่าไฮไลท์นะครับในเรื่องประเด็นการท่องเที่ยวเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะนอกจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่คิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนตัวประเทศอย่างประเทศจีนนะจีนและอินเดียนะครับก็คิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยยังน่าจะเข้ามาต่อเนื่องแล้วก็จะเป็นการหนุนการเติบโตเรื่องการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ล่าสุดนะภูมิใช่ไหมของเราใกล้ๆนะที่ทำงานเลยนะวันแบงคอกนะกำลังจะเปิดตัวแล้วเออนี่ก็
ครับ ครับ อา ครับผม
ไม่แน่ใจจะเป็นไฮไลท์อันหนึ่งหรือเปล่านะครับที่อาจจะเป็นการเรียกว่าเป็นหนุนเรื่องตัวท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันนะครับเป็นภาพรวมครับท่องเที่ยวผมคิดว่าคงเตรียมความพร้อมแหละนะครับอันนี้จังหวะนะครับในการซื้อขายเนี่ยอาจต้องใช้พวกภาพเทคนิคเนี่ยเข้าไปช่วยแล้วกันนะพวก
ครับ ครับ
เอ แอล ที สัญญาณราคาหุ้นพักตัวลงมาเป็นไงบ้างเอราวัณเป็นไงบ้างเซ็นเทลเป็นไงบ้างเอาว่าเดี๋ยวกลุ่มนี้นะถ้าสัญญาณมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาชาร์ตขึ้นมาโชว์ท่านผู้ชมครับแต่ตอนนี้รอให้ราคาหุ้นมีการ adjust ให้ได้ที่ก่อนครับ
ครับ อา โอเคครับ ก็สำหรับกลุ่มท่องเที่ยวครับ ก็ อา เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผม รวมแล้วเนี่ยวันนี้เรามีธีมลงทุนด้วยกันทั้งหมดนะครับผม ประมาณ สาม ธีมด้วยกัน ก็คืออันแรกเลยเนี่ย ยู เอส Election นะครับผม อันที่ สอง คือตัว Nvidia แล้วก็อันที่ สาม คือธีมการท่องเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวอันสุดท้ายครับ
ครับ
เมื่อกี้เราฟังทางฝั่ง Fundamental มาหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของ
อ่าได้
Technical บ้างดีกว่านะครับผมว่า เอ๊ะ ตอนนี้มีกราฟอะไรน่าสนใจ หรือมีกราฟที่สวยบ้างไหมครับพี่เอก
ได้ครับ วันนี้ก็ขอมารีวิวแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็เชียร์หุ้นไปครับเมื่อเช้านี้เนี่ยจะมีทั้งหมดมีสามบริษัทด้วยกันนะที่ผมคิดว่ามันเป็นหุ้นที่น่าสนใจ
ครับ ครับ
แล้วสามบริษัทนี้เนี่ยมันก็อยู่ในหุ้น top pick นะของฝั่ง research เราด้วยนะครับ มายกตัวอย่างตัวแรกครับ ผมวันนี้ก็ขอเลือกตัวค้าปลีกก็คือตัวหุ้น เดี๋ยวเอาเป็นตัวนี้กัน ซี พี เอ็กซ์ นะครับ
ครับ
ซี พี เอ็กซ์ นะมาดูก่อนนะราคาเป็นยังไงบ้าง ราคาปัจจุบัน สามสิบสามจุดเจ็ดห้า นะก็อาจจะขึ้นขึ้นมาติด high หน่อยนะเพราะ high ตรงนี้เนี่ยเคยทำไว้เนี่ยสามสี่สามห้าเนี่ยเหมือนยังยังไม่ค่อยผ่าน แต่ตัวนี้นะครับอย่างที่ทางอะไรพี่นัทใช่ไหมภูมินักวิเคราะห์เราคนใหม่ของเรานะครับเดี๋ยวคงจะต้องเชิญมาละนะพูดชื่อแกบ่อยแล้วนะยังไม่เห็นหน้าค่าตากันเลยนะเดี๋ยวให้พี่นัทเขาเตรียมความพร้อมหน่อย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ <chuckles> เดี๋ยวท่านผู้ชมจะสงสัยว่าหน้าตาเป็นยังไง <chuckles>
เดี๋ยวให้มาโชว์
ครับ
full face หน่อยนะครับในในรายการเรานะครับ
ครับ
แต่ก็พี่นัทก็ออกบทวิเคราะห์มาครับว่าในกลุ่มค้าปลีกนะเขามองอะไรบ้างนะครับ แล้วก็คิดว่างบไตรมาสสามเนี่ยนะครับยังไม่ออกนะ แต่คิดว่ากลุ่มที่กลุ่มค้าปลีกเนี่ยตัวที่เด่นๆเนี่ยนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นครับ ตัวที่เขาชอบคือตัวทั้งตัว ซี บี แอล แล้วก็ ซี พี เอ็กซ์ นะที่ตัวเลข same store sales เนี่ยค่อนข้างออกมาดีผมคิดว่าถ้าตัวเลขออกมาดีเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยที่มันกำลังติดๆตรงแนวต้านสักประมาณโซน
ครับ
สามสี่ บาทเนี่ยนะครับอาจจะมีโอกาสลุ้นก็คืออาจจะมีลักษณะการเบรกขึ้นไป ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของตัวราคานะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับตัว ซี พี เอ็กซ์ นะครับผมขอลุ้นราคาเบรกสามสี่นะครับถ้าเบรกได้ก็ราคาจะกลับขึ้นไปสักโซนสามแปดแล้วก็สี่สิบนะก็คงเป็นแนวต้านถัดไปครับมาดูอีกสองตัวที่เหลือครับวันนี้ผมขอเชียร์ตัว
ครับ ครับ ครับผม
เค เค พี นะเมื่อวานนี้นะครับต้องขอโทษภูมิด้วยนะพอดีเอาทางพี่เกมเขามาออกรายการนะแล้วก็เมื่อวานพูดถึงไปว่า
โอ้โอเค
เรามองถึงในส่วนตัวภาพของตัวงบของตัวกลุ่มธนาคารนะครับเรามาสรุปไตรมาสสามแล้วก็มองมาถึงไตรมาสสี่ด้วยนะว่างบในแต่ละแบงก์นี่จะเป็นยังไงนะครับเราก็เลือก
ครับ
top pick มานะครับวันนี้ก็เลยขอมาเน้นย้ำว่าหุ้นที่พี่เกมเราเลือกไปนะครับอย่างเช่นที่เป็นแบงก์กลางเนี่ยเขาเลือก เค เค พี ไปเนี่ยวันนี้พี่ก็เลยเชียร์เลยภูมิครับวันนี้ราคาขึ้นมานะได้สวยเลยราคาห้าสิบห้าบาทสลึงนะครับวันนี้ถือว่ามาได้ตามแผนครับไปลุ้นต่อครับผมคิดว่าราคาเบรกขึ้นมาได้สวยแล้วนะทั้งตัวปริมาณการซื้อขายรูปต่างๆมาด้วยนะครับก็ไปลุ้นสักใกล้ๆราคาหกสิบบาทนะแล้วก็ตัวที่สองเป็นตัวเอส
อืม ครับ ครับ
ซี บี อันนี้งบเพิ่งประกาศนะมีการเบรกขึ้นมาเพราะว่าดีดีกว่าคาดครับเมื่อวานพักตัวนะก็วันที่เบรกขึ้นมาเนี่ยผมก็โอเคแล้วเห็นภาพแล้วว่างบดีนะปันผลใช้ได้นะครับดู outlook ก็ถือว่าโอเคครับในช่วงไตรมาสสามแล้วก็ปีหน้าเนี่ยตัวเลข เอ็น พี แอล จะเริ่มชะลอลงไปนะครับก็ผมรอจังหวะครับมันขึ้นมาวันแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องไปรีบนะครับก็เมื่อวานนี้พักตัววันนี้ก็เลยขอเชียร์ซึ่งวันนี้ราคาเบรกขึ้นไปถึงราคาสิบ
ครับ
ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด อ่า ร้อยสิบห้าบาทนะอาจจะย่อลงมาหน่อยแต่คิดว่าโครงสร้างที่มันมีการ break trend แบบนี้เนี่ยคิดว่าราคาหุ้นลุ้นต่อนะครับสำหรับตัว เอส ซี บี เพราะฉะนั้นสามตัวนี้ยังถือว่ายังอยู่ใน
ครับ
แผนการครับยังคิดว่ายังโอเคครับ
อา ครับ โอเคครับผม ก็ยังเป็นเน้นถือต่อนะครับผม อา โอเค เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเราแนะนำธีมการลงทุนท่านผู้ชมมาเนี่ยเรียกว่าครบถ้วนนะครับผม รวมถึงมีตัวรีวิวด้วยที่พี่เอกแนะนำไปก่อนหน้านี้ว่าควรจะถือต่อนะครับผม อา เดี๋ยวผมมาสู่ช่วงคำถามบ้างดีกว่านะครับพี่เอก
ครับ
เดี๋ยวนะผม
โอเคครับได้เลยครับนะคำถามมีอะไรบ้างครับภูมิ
โอเคครับก่อน ก่อนอื่นเลยครับ มีคุณสุภัตตา แล้วก็คุณบิลบองฝากสวัสดีเข้ามาครับพี่เอก อา มีคุณสหัสวัตด้วยครับ
โอ้
ไม่แน่ใจผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับผม
อ่า
ขออภัย อา เป็นแฟนรายการประจำเลยนะครับ
<laughs>
อาเดี๋ยว
อ่าโอเคครับอันนี้อันนี้อันนี้น้องรักน้องรักแหมวันนี้มาชมรายการด้วยโอเคครับอ่า
คำ ครับ ครับอ๋อ โอเคครับ ก่อนอื่นครับ มีคุณศรัณย์ครับ ถามว่าขอแนวรับแนวต้านตัว บี บี แอล ด้วยครับ
อ่าได้ครับมา บี บี แอล นะครับ บี บี แอล นี่ก็เป็นหนึ่งในหุ้น top pick นะครับในฝั่ง Research นะที่ทางคุณเกมเขาก็ยังเลือกอยู่นะครับก็จะมี
ครับ
บี บี แอล มี เค ที บี นะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือตัว K-Bank นะแล้วเขาเพิ่มเติม เอส ซีบีแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มี
ครับ
เค เค พี นะเรียกว่าเป็นห้าแบงค์นะมีทั้งแบงค์ใหญ่แบงค์กลางนะที่เป็น top pick นะครับ
ครับ
รอบนี้สำหรับตัว บี บี แอล เนี่ยนะครับราคาหุ้นอาจจะเห็นภาพของการปรับตัวลงมานะครับเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อวานนี้นะครับก็เมื่อวานเราคุยกันแล้วไม่ใช่เมื่อวานในวันก่อนนะก่อนที่จะหยุดไปนะครับก็เชิญเกมมาแล้วก็พูดถึงภาพรวมแบงค์ว่า key สำคัญนะครับในการมองแบงค์รอบนี้เนี่ยนอกจากเราดูเรื่องตัวงบภาพรวมนะครับมันมีเขาเรียกไส้ในเนี่ยก็คือตัวเลข เอ็น พี แอล นี่แหละนะครับที่เป็นตัวที่นักวิเคราะห์ดูแล้วก็นักลงทุนตอนนี้นะครับก็จับตามองเหมือนกันว่าไอ้ตัวเลขหนี้เนี่ยฮะหรือหนี้เสียเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าต้องบอกว่าเป็นคีย์สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าตัวเลขนี้เนี่ยมันเริ่มมีการเพิ่มขึ้นหรือไม่ได้ลดลงเนี่ยนะถึงแม้ภาพรวมเนี่ยกำไรหุ้นแบงก์เนี่ยจะดีเนี่ยแต่พอตัวเลข เอ็น พี แอล โผล่มาภูมิหรือว่ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยหุ้นไม่ขึ้นนะหุ้นมีการปรับลงเนี่ยอย่างเช่นตัว บี บี แอล ครับรอบนี้เนี่ยตัวเลข เอ็น พี แอล เนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นมาแต่เมื่อวานก็อย่างที่วันก่อนเรียนถามเกมไปว่าเอ้ยเพิ่มมาแบบนี้เนี่ยมันต้องกังวลไหมนะเขาบอกว่ามันถือว่าไม่ได้กังวลมันอยู่ในกรอบที่คิดว่ายังยังอยู่ในกรอบที่ไม่ได้แบบเพิ่มขึ้นมากนักเขาเลยมองต่อไปครับว่าแล้วไอ้ตัว
ครับ ครับ
เอ็น พี แอล เนี่ยมันน่าจะเริ่มมีการทยอยลดลงครับก็น่าจะเป็นช่วงปีหน้าเพราะเรามีมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจมาตรการอุดหนุนการบริโภคการแจกเงินต่างๆเนี่ยมันน่าจะทำให้ตัวเลขนี้เนี่ยมันน่าจะมีการลดลงไปงั้นตัว บี บี แอล คิดว่ารอบนี้เนี่ยถ้ามองถึงโซนแนวรับนะครับอ่ะตีเส้นให้ดูแล้วนะครับก็เส้นนี้เลยนะรอบที่แล้วเป็นการเบรกไปเนี่ยในมุมชาร์ตก็คือเป็นการ breakout นะแล้วก็มีการ throw back หรือว่าทะลุลงมานะครับหรือว่าพักตัวลงมานะครับ low รอบที่แล้วทำไว้คือหนึ่งสี่แปดนะเอาเป็นว่าสักโซนสักหนึ่งสี่หก หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปดนี่แหละนะก็คิดว่าเป็นโซนแนวรับตัวหุ้น บี บี แอล ครับ
ครับ อา โอเคครับ แล้วก็ต่อไปคุณสุภัตตาครับ บอกว่าขอแนวรับตัว เอส ซี บี ด้วยครับ
อ่าได้ครับ เอส ซี บี ครับแนวรับเหรอครับอ่าแนวรับนะวันนี้ราคาหนึ่งร้อยสิบสี่วันนี้เป็นหุ้นที่เชียร์ด้วยนะครับแนวรับวันนี้ผมให้ไว้ประมาณโซนหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะและอาจจะเป็นจุดพลิกผันก็คือว่าหนึ่งร้อยสิบ บาทไม่ควรต่ำกว่าแต่ทรงแบบนี้คิดว่าไม่น่าหลุดนะผมคิดว่าจุดคัดหนึ่งร้อยสิบ บาทเนี่ยไม่น่าหลุดแล้วตอนนี้อย่าลืมครับว่าเป็นตัวหนึ่งที่โอ้โหปันผลยิวแปดกว่าๆถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะถือว่าเป็นหุ้นแบงก์ตัวหนึ่งที่ปันผลค่อนข้างสูงครับ
ครับผม ต่อไปคุณกายไมค์ครับ ถามว่าตัวมิ้นท์เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็แหละครับเอามาดูมิ้นเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้ก็ผมยังไม่ได้เห็นข่าวนะแต่เดี๋ยวอาจจะไปถามคุณเกลหน่อยอ่าวันนี้
ครับ
ราคาหุ้นมิ้นลงนะอ่าดูซิว่ามิ้นลงวันนี้หุ้น ตัวพวกอะไรนะโรงแรมอื่นลงหรือเปล่า
งานโรงแรมครับ
เออลงเหมือนกันหมดเลย โอ้วันนี้ราคาหุ้นกลุ่มโรงแรมลงเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ก็มิ้นลงแรงนะแต่ว่าวันนี้ <laughs> พอนั่งดูทั้งเอราวัณทั้งเซ็นเทลเนี่ยลงด้วยนะครับเอ๊ะมีข่าวอะไรยังยังไม่ได้เห็นภาพนะแต่ก็เดี๋ยวขอไปเช็คดูว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับที่ประกาศออกมานะครับในช่วงรายสัปดาห์เป็นไงแต่ต้องต้องบอกว่าตอนนี้ผมคิดว่าตัวเลขคงจะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะภูมินะมันเป็นช่วงผ่านมาช่วงน้ำท่วมช่วง
ครับ ครับ
low season แหละนะครับแต่คิดว่าเดี๋ยวท้ายสุดเนี่ยตัวเลขน่าจะกลับมานะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นพวกโรงแรมท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าคงจะเล่นในช่วงธีม high season งั้นราคาที่ลงมาตรงนี้ผมคิดว่าผมรอจังหวะครับ
โอเคครับผม ก็ เข้าใจว่าวันนี้คำถามน่าจะมีประมาณนี้ครับพี่เอก งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราฝากท่านผู้ชมไว้เท่านี้ดีกว่านะครับผม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ดีไหมครับ
ได้ครับ
อ่า ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมกับพี่เอกขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ